สวัสดีครับ ในเทปนี้นะครับสำคัญมากนะครับ ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับตัวตนของทุกๆท่านก็ว่าได้เลยนะครับ วันนี้ท่านอาจารย์ดรสมชัยเจริญวรเกียรตินะครับ จะมาบอกพวกเราครับว่าใครเป็นธาตุอะไรนะครับ ซึ่งหลักเกณฑ์ในการกำหนดธาตุจะแตกต่าง จากที่ทุกท่านเคยรู้มาโดยสิ้นเชิง แต่เข้าใจง่ายครับไม่ซับซ้อนนะครับ ท่านจะได้รู้ตัวตนที่แท้จริงของท่านนะครับ ท่านจะสามารถบริหารและจัดการกับชีวิตของท่าน และคนรอบข้างได้อย่างง่ายดายนะครับ โดยนำศาสตร์ของท่านอาจารย์ดรสมชัยเจริญวรเกียรติเข้ามาใช้ เชิญรับชมครับ
จาก คราวที่แล้วเรามาเรียนรู้แล้วใช่ไหมครับว่าฮวงจุ้ยประกอบด้วยห้าธาตุ ก็คือธาตุน้ำธาตุไม้ธาตุไฟธาตุดินและธาตุโลหะ แต่สิ่งสำคัญที่สุดสำหรับพวกคุณน่ะคุณรู้ตัวคุณเองไหมว่าคุณธาตุอะไร มันเป็นเรื่องสำคัญอย่างยิ่ง ซึ่งคุณจะต้องรู้ตัวเองว่าคุณธาตุอะไรก่อนที่จะนำมันไปใช้ไม่ว่าจะไปใช้กับครอบครัวจะไปใช้กับธุรกิจนะครับและที่สำคัญที่สุดใครจะซื้อบ้านใครจะเป็นนายหน้าหรือใครที่จะสร้างโครงการต่างๆต้องเรียนรู้ตัวเองก่อน ฮวงจุ้ยเอง ในการกำหนดธาตุต่างๆจะเริ่มจากวันตรุษจีนนะครับ ให้คิดเสมอว่าวัน สำคัญในการเริ่มต้นวันของฮวงจุ้ยคือวันตรุษจีน ซึ่งเป็นที่น่าสังเกตว่าวันตรุษจีนของแต่ละปีก็ไม่เหมือนกันไม่ตรงกันไม่เหมือนกับวันปีใหม่ซึ่งเป็นวัน วันเปิดปีก็คือวันที่หนึ่งมกราคมหรือจะเป็นวันปีใหม่ไทยในวันที่สิบสามเมษายนนะครับฮวงจุ้ยสำคัญมากคือต้องขึ้นอยู่กับตรุษจีน ขึ้นมาแล้วเรามาดูคนธาตุน้ำล่ะ แล้วหนูจะรู้ได้ยังไงผมจะรู้ได้ไงว่าผมเป็นคนธาตุอะไร คนธาตุน้ำคือคนที่เกิดลงท้ายปีพศนะครับ ลงท้ายด้วยห้า และหก บางคนสงสัยห้าและหกคืออะไรห้าและหกตัวอย่างเช่น สองพันห้าร้อยสิบห้า สองพันห้าร้อยสิบหก คนเกิด ปีที่ลงท้ายด้วยห้าและหกคือคนที่เกิดธาตุน้ำเช่นเดียวกันคนที่เกิดธาตุไม้ล่ะเกิดปีอะไร ลงท้ายด้วยเจ็ดและแปด เช่น สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด เห็นไหมครับ ลงด้วยเจ็ดลงด้วยแปดจะเป็นคนเกิดธาตุไม้ แล้วคนธาตุไฟล่ะครับ คนธาตุไฟเป็นคนที่เกิดลงท้ายด้วยปีเก้าและศูนย์ ตัวอย่างเช่น สองพันห้าร้อย ยี่สิบเก้า สองพันห้าร้อยสามสิบ สองปีเกิดนี้เป็นคนธาตุไฟ แล้วธาตุดินล่ะ ธาตุดินคือคนที่ลงท้ายด้วยหนึ่งและสอง หนึ่งและและสองตัวอย่างปีเช่น สองพันห้าร้อยหนึ่ง สองพันห้าร้อยสอง เห็นไหมฮะ ไม่ว่าจะเป็นเลขหนึ่งเลขสองขอให้ปีที่ลงท้ายเป็นเลขที่ถูกต้องในปี และที่สำคัญที่สุดอย่าลืมวันตรุษจีน และลืมไม่ได้สำหรับคนที่เกิดธาตุโลหะ ธาตุโลหะจะเกิดปีลงท้ายด้วยสามและสี่เช่น สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เห็นไหมครับ ไม่ว่าจะเกิดลงท้ายด้วยปีอะไรให้ดูเป็นหลัก ลงท้ายด้วยเจ็ดกับแปดเป็นธาตุไม้ ลงท้ายด้วยหนึ่งกับสองเป็นธาตุดิน แต่สิ่งสำคัญที่สุดในศาสตร์ของฮวงจุ้ยให้ยึดถือวันตรุษจีน แล้วถ้ายกตัวอย่างขึ้นมาล่ะ มีคนเกิด สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยสิบเก้า ดูที่ปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า ธาตุไฟ เห็นไหมครับ เราก็จะสามารถรู้ตัวเราเองได้ การรู้ว่าตัวเองเป็นธาตุอะไร มีความสำคัญ สำคัญยังไง ท่านลืมหรือยังว่าท่านมีตารางอยู่สองตารางนะครับ เช่น ตารางตัวนี้คือตารางเสริม จำได้ไหมครับ ตารางนี้ น้ำทำให้เกิดไม้ ไม้ทำให้เกิดไฟ ไฟทำให้เกิดดิน ดินทำให้เกิดโลหะ และโลหะทำให้เกิดน้ำ นี่คือวงจรเสริม ถ้าตัวท่านเองเป็นคนธาตุไฟ สิ่งที่เกิดขึ้นกับท่านเอง ท่านต้องรู้ว่าคนที่เกิดและเสริมท่านคือคนธาตุไม้ เพราะว่าไม้ทำให้เกิดไฟ เห็นไหมครับ นี่คือตารางเสริม เช่นเดียวกัน แล้วถ้าท่านรู้ว่าท่านเกิดธาตุน้ำล่ะ คนที่เสริมท่านจะเป็นธาตุอะไร ตอบได้ทันที คนที่เสริมธาตุน้ำก็คือคนเกิดธาตุโลหะ เช่นเดียวกัน เราลองมาดูนะครับ ถ้าเรานำปีมาเกี่ยวข้อง เราจะพบว่าคนที่เกิดธาตุน้ำคือคนที่เกิดลงท้ายด้วยปีที่ห้าและหก คนที่เกิดธาตุโลหะคือลงท้ายด้วยสาม สี่ คนที่เกิดธาตุไม้เจ็ด แปด ไฟคืออะไร เก้า และศูนย์ เห็นไหมครับ วงจรนี้ท่านก็จะพบว่าเป็นวงจรแห่งการเสริม สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ ถ้านักธุรกิจจะลงทุนหรือจะมี partner เห็นไหมครับ ท่านควรจะเลือกปีที่เสริมท่าน เช่นเดียวกัน มีวงจรอีกวงจรหนึ่งคือวงจรที่ทำลาย น้ำทำให้เกิดไม้ ไม้ทำให้เกิดไฟ ไฟทำให้เกิดดิน ดินทำให้เกิดโลหะ เห็นไหมครับ น้ำดับไฟ ไฟหลอมโลหะ โลหะตัดไม้ ไม้ดูดอาหารจากดิน และดินซับน้ำ เพราะฉะนั้นวงจรนี้คือวงจรของอะไร วงจรนี้คือวงจรเสริม แต่ ทำลาย สิ่งสำคัญที่สุดคือท่านรู้ตัวท่านหรือยังว่าท่านธาตุอะไร ถ้ายังไม่รู้ต้องไปรู้ก่อน แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือถ้าสมมุติว่าท่านรู้ตัวเองว่าท่านโลหะ ท่านรู้ไหมว่าท่านไม่ควรจะทำธุรกรรมหรือไปเกี่ยวข้องกับใคร ไปเกี่ยวข้องกับคนธาตุไฟ เพราะว่าไฟจะ เช่นเดียวกันถ้าท่านธาตุน้ำล่ะ คนที่จะทำร้ายท่านหรือทำให้ท่านมีปัญหาคือคนธาตุ ดิน เพราะฉะนั้น ท่านต้องระมัดระวังไม่ไปยุ่งเกี่ยวหรือไม่ไปมีเรื่องกับคนธาตุดินเพราะฉะนั้นเรื่องธาตุจึงเป็นเรื่องสำคัญสำหรับท่าน อย่าลืมนะครับเรียนรู้ว่าตัวเองธาตุอะไร รู้คนที่จะมาเสริมท่าน รู้ที่จะมาคนทำลายท่านแต่ที่สำคัญที่สุดทุกธาตุต้องนับจากวัน ตรุษจีนเสมอ นะครับขอให้ทุกทุกท่าน นำสิ่งเหล่านี้ไปเป็นประโยชน์ แล้วก็เรียนรู้ว่าท่านจะใช้ชีวิตร่วมกับคนที่อยู่รอบตัวของท่านอย่างไรนะครับ